ศรีวนามาแล้ว
ถ้าจากตรงนี้ไปนี่มาถึง
เรือมาแล้วว่าเรือมาแล้ว
อาจารย์ส่วนเลยไหม ไม่ไหวแล้วอาจารย์ส่วนเลยไหม
เออ
คนอู่ทองนี่คนจะมีเยอะเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่สวย ตรงนี้เลย เธอออกมาเธอไม่ได้สีเขียว เธอออกมา <laughs> เออ ไม่ได้สีเขียวกับเขาเธอไปได้ไง
ทำไมล่ะคุณสีบรรดานะจ๊ะ สีเขียวต้นลงไปแล้ว
เออ ฮาเลยฮาไว้นี่อีก
แต่งตั้งเดี๋ยวนี้เลยไม่เชื่อพี่บ้าน เอาได้ไหม เอาไม่รู้หรอกเอาไม่รู้หรอก กูเห็นกูรู้ทุกคนกูแยก
มันเหลือไม่กี่หัวต้องไปนับเลย
แต่ห้ามมีพายไปจำได้
เอามายอมเขา แล้วนั้นมา จะมาพายผมก็ได้ บอกเลยนะไม่ให้พายผมเลยเพราะว่ามันเอาเรือเข้ามาแล้วเอามา มายอม
พร บ๊ายบายสิ บ๊ายบายดิ
โดยการ ผู้
เออนี่นี่
ผู้ร่วมนั้น
จะอะไรนะ
จาก
เข็มทอง
การ คุณแม่ในคุณยายมา
เข็มทอง
หลานมาด้วยไหมยังโอ้ยังยังกำลังศรัทธาแจกได้บุญเหมือนกันได้วัตถุมงคลเหมือนกัน ขององค์ ของถูก
เหลือไว้เป็นหมี
ให้โชคดีมีลาภแคล้วคลาดปลอดภัยเงินทอง ค้าขายง่ายคุณแค่ เชื่อเนี้ย ท่านสาธุด้วยหลักฐานบูชาว่าเครื่องประชุมด้วย โยม เขียนรายชื่อรายนามจะได้ประกาศว่ารายชื่อนี้นามสกุลนี้ได้ทำบุญในพระพุทธศาสนา
นี่เขาเริ่มพายกันเก้าโมง
ต่อ
นานแล้วค่ะทั้งวันเลย เตี้ยเหมือนพ่อ
อืม
ตอนใช่ใช่ที่ที่จำได้ที่เวลาเรามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยใช่ไหม เนี่ยดี เราวันก่อนผมก็โทรคุยกับท่านท่านรองอธิบดีเหมือนกันว่าสิ่งที่ที่ของทางทำ ว่าถ้ามีอะไรก็จะได้ลองไปใช้โมเดลนี้กับจังหวัดอื่นบ้าง ครับโอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
และความมั่นคงของมนุษย์ มากราบ สรีระสังขารหลวงพ่อพร้อมด้วย
ประเพณีอันดีงาม ของไทยครับประเพณีลอยกระทง
ใช่มีการ
นะครับเป็นการประกวดธิดาเรือยาว บางปลาม้าของเรานะครับมีการจัดการแข่งขันเรือยาวอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
นะครับโดยพิธีเปิดนะครับพระท่านบรรหารศิลปอาชา นายกรัฐมนตรีคนที่เด็ดนะครับจะมาเป็นประธานพิธีเปิดตลอดนะครับทุกปีเลย
ทุกปีค่ะท่านท่านบรรหารมาทุกปีนะเป็นขวัญและกำลังใจให้ชาวบางปะมานะคะตอนนี้นะท่านวราวุฒิศิลปอาชา
นะครับมีถ้วยพระราชทานนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับสืบมานะครับจน
ค่ะ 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 แล้วก็ของสมเด็จพระเทพค่ะ
จนเมื่อสองปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราประสบปัญหานะครับโควิด สิบเก้า นะครับเราจึงได้งดการแข่งขันไปนะครับแล้วก็ปีนี้นะครับท่าน
ใช่ค่ะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูโกศลธรรมรุสิทธิ์ด็อกเตอร์นะครับท่านเจ้าอำเภอบาง
ประภานะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบางปะมาสูงสุมานพดุงวิทย์ค่ะฝึกซ้อมโดยคุณครูพระพัฒสอนมูลบรรจงนะคะคุณครูสุชาดาสุวรรณหงษ์ค่ะ
ขอเชิญรับชมได้ณโอกาสนี้ครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
ดื้อจังเลยอ่ะ สีวนาดื้อมาก ดื้อเออดื้อ
ช่วงพายจ้ำน้ำสาบซ่า บอกถึงว่าสามัคคีเกิดมีผล ชัยชนะคือความสุขของทุกคน รวมชุมชน
ยังมีเรือยาวโบราณนะครับจำนวนเจ็ดแปดลำด้วยกันนะครับ ต่อไปครับขออนุญาตครับเรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรตินะครับถ่ายรูปร่วมกับท่านประธานในพิธีครับขอเรียนเชิญทุกท่านครับ ด้านบนเวทีครับขอเรียนเชิญครับ นะครับชมการพายเรือของเยาวชนโรงเรียนบางปลาม้าสู่ ที่ หน้าวัดสวนหงส์นะครับริมแม่น้ำท่าจีนของเรานะครับ